ต้องบอกเลยนะคะว่ายุคนี้คือยุคของ AI เลยก็ว่าได้ AI เนี่ยเข้ามาช่วยชีวิตเราหลากหลายด้านมาก ๆ เลยค่ะ ล่าสุดงาน Google I/O 2024 ทั้งเปิดตัวทั้งอัปเดตของเจ๋งๆ เพียบเลยล่ะค่ะ รอบนี้นะคะเขามาในธีม Gemini Era นะคะ โดยมี Gemini 1.5 Pro เป็นตัวหลักในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เขาเอาไปใช้กับผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆของ Google ทั้งหมดเลย มาดู 6 ไฮไลท์ที่น่าสนใจในงานกันค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มไฮไลท์แรกนะคะ แจนขอเล่าตัวเอกตัวหลักของงานอย่างตัว Gemini ก่อนเลยดีกว่า เขาบอกว่าปัจจุบันนะคะ ผู้ใช้งานทั่วไปใช้ Gemini ที่อยู่บนผลิตภัณฑ์เนี่ยมากกว่า 2,000 ล้านคน ภายในเวลา 3 เดือนเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Search Photo Workspace นะคะ รวมถึงนะในฝั่งของนักพัฒนาเนี่ยก็มีคนใช้มากกว่า 1.5 ล้านคนที่เขาเอาโมเดล Gemini เนี่ยไปใช้งานค่ะ ในปีนี้ค่ะ Google เนี่ยเขาได้อัปเดตความสามารถ AI ของตัวเองให้เป็น Gemini 1.5 Pro รุ่นล่าสุดเลย มีความล้ำมากขึ้น สามารถประมวลผลได้มากกว่ารุ่นก่อนถึง 2 เท่าเลยนะคะ แล้วก็รองรับ Context Window นะคะจาก 1 ล้านเป็น 2 ล้านโทเค็น สามารถเข้าใจบริบทการสนทนาที่มากขึ้นทำให้เราเนี่ยสามารถถามตอบได้อย่างลื่นไหล ถามปุ๊บตอบปั๊บเลยนะ ค้นหารูปภาพต่างๆเนี่ยทำได้ง่ายมากๆนะคะ รวมถึงการรองรับการสร้างวิดีโอ และการเขียนโค้ดอีกด้วยค่ะ ซึ่งเจ้าตัว Gemini 1.5 Pro นะคะเขาก็จะเริ่มไปมีบทบาทในฟีเจอร์ต่างๆของ Google ที่เขาพัฒนาขึ้นมา เพื่อตอบสนองนะคะความต้องการและความสะดวกสบายที่มากขึ้นให้กับผู้ใช้งานค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ตอนนี้นะ Google เขาเปิดให้ทดสอบ Gemini 1.5 Pro แล้วใน Google AI Studio และ Vertex AI นะคะสำหรับลูกค้า Google Cloud นะคะ แต่ยังเป็นเวอร์ชัน1 ล้านโทเค็นอยู่นะ 2 ล้านโทเค็นเนี่ยจะเปิดให้ทดสอบเร็วๆนี้ค่ะ มาเริ่มต้นที่ไฮไลท์แรกกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นสิ่งที่เราใช้กันบ่อยๆ เลย การค้นหารูปภาพในคลังแสงของเรา เรานะคะมีฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่า Ask Photo ฟีเจอร์นี้จะช่วยคุณหารูปภาพบน Google Photo ของคุณเนี่ยได้ง่ายขึ้นด้วย AI ค่ะ ว่าง่ายๆ ต่อไปนะคะ คุณจะสามารถค้นหาภาพได้ง่ายสุดๆ โดยการกรอก prompt ค่ะ อย่างที่เขาโชว์ให้เราดูในงาน เขาเนี่ยต้องการหาความก้าวหน้าในการเรียนว่ายน้ำของลูกเขา เขาก็พิมพ์ไปแค่นี้ AI นะ มันจะไปค้นรูปภาพตั้งแต่วันแรกที่ลูกเขาเรียนจนถึงวันล่าสุดเนี่ยแล้วก็ประมวลผลภาพถ่ายทั้งหมดออกมาให้คุณเลยค่ะเจนจะบอกว่ามันมีประโยชน์มากๆนะ เพราะว่าวันๆหนึ่งใช่ไหมคะเราถ่ายรูปภาพเนี่ยเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบเยอะสุดๆอะกี่อีเวนต์กี่ร้อยรูปกี่แบบโหไม่รู้เลย ถ้าต้องมานั่งไล่หาเองนะเจนว่าจบพอดี แบบนี้นะคะ มันก็ทำให้เราสามารถรวบรวมเนี่ยเหมือนแบบทำสรุปมาให้เราได้เลยดีมากๆเลยละค่ะ ไฮไลท์ที่ 2 นะคะ Google Search รอบนี้นะ Gemini 1.5 Pro เนี่ยเขาเข้ามาช่วยเรื่องของการตอบคำถาม เขาเรียกว่า AI Overviews ค่ะ ว่าง่ายๆ Google เนี่ยเขาจะเข้าใจคำถามเราได้มากกว่าเดิม ยิงคำถามที่สนใจลงไปเลยค่ะ จะพิมพ์ยาวๆ มีคำถามซ้อนคำถาม หรือจะสั่งงานด้วยเสียง จะฮัมเพลง ถ่ายภาพ AI นะคะก็จะค้นหาและรวบรวมคำตอบ list มาให้เลย โดยจะใช้ข้อมูลแบบ real time เลยค่ะ แถมเขาจัดระเบียบคำตอบแบ่งเป็นหมวดหมู่ต่างๆ ที่เข้าใจง่ายด้วยนะ เขายังช่วยออกแบบและวางแผนต่างๆ ให้คุณได้ด้วย อย่างเช่น สมมุติว่าวันนี้อยากวางแผนอาหาร เราก็สามารถบอกเลยว่าวางแผนสูตรอาหารล่วงหน้า 3 วัน หรือจะวางแผนนะคะ ช่วยการท่องเที่ยวของคุณเนี่ยก็สามารถทำได้เลย แต่ที่ว้าวที่สุดเลยนะคะ คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอเพื่อส่งเป็นคำถามได้ด้วย เช่น อยากจะแบบซ่อมเครื่องมือเครื่องไฟฟ้าอย่างหนึ่งใช่ปะคุณก็แค่ส่งสภาพเครื่องใช้ที่มีปัญหานะคะ ส่งลงไปปุ๊บ AI อ่ะก็จะไปประมวลผล แล้วก็หาวิธีที่ดีที่สุดมาให้คุณ โอ้โหทำได้ทุกอย่างเลยอะแต่น่าเสียดายนิดนึงค่ะ ตรงที่ Google Search นะคะเวอร์ชันที่มี Gemini 1.5 Pro นะคะมาช่วยเนี่ยเขาจะเปิดให้ผู้ใช้งานในสหรัฐอเมริกาก่อนเท่านั้นนะ ประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะต้องรอนิดนึงค่ะ แต่เชื่อว่าอีกไม่นานก็จะให้คนไทยได้ใช้แน่นอนค่ะ ทุกคนเคยดูหนังเรื่อง Iron Man กันปะมันจะมี Jarvis AI ผู้ช่วยของโทนี่ใช่ปะในนั้นมันคือภาพยนตร์ แต่ในนี้คือเรื่องจริงในโลกที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในโลกอนาคตแล้ว นี่คือไฮไลท์ที่ 3 แจนชอบมาก ๆ เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะชื่อว่า Project Astra ตอนนี้นะคะ Google เขาพัฒนา AI ผู้ช่วยอัจฉริยะ Project Astra นะ อยู่ภายใต้ Gemini 1.5 Pro มันจะสามารถทำความเข้าใจข้อมูลได้หลากหลายมาก ๆ มากกว่า AI ทั่วไป สนทนากับมันได้แบบ real time
What is that part of the speaker called?
That is the tweeter. It produces high frequency sounds.
สามารถถามตอบช่วยในการทำงาน ช่วยในการจดจำค้นหาสิ่งของที่เราลืมไว้ที่ไหนสักแห่งทำได้หมดเลย ในคลิปวิดีโอเขาสาธิตให้ดูเลยว่า Google นะคะเขาให้พนักงานคนหนึ่งเดินไปรอบๆ
Do you remember where you saw my glasses?
แล้วถาม Gemini ว่าเธอเธอเราลืม แว่นตาไว้ที่ไหน
Yes, I do.
นะ Project Astra นะเขาตอบว่าเธอทิ้งมันไว้ข้าง
Your glasses were on the desk near a red apple.
Apple บนโต๊ะในออฟฟิศพอพนักงานคนนั้นเดินไป ก็เจอตรงตามที่มันพูดเลย Amazing มากตอนที่นั่งดูงานเปิดตัวคือแบบโอ้โห เจ๋งมากนะคะ Google เขาอธิบายเลยการทำงานของ Project Astra เนี่ยเขาใช้ AI ในการจดจำเฟรมก่อนหน้าจากฟีดวิดีโอสดๆ บนโทรศัพท์มือถือคุณนี่แหละทำให้ Project Astra นะคะสามารถเข้าใจและวิเคราะห์สภาพแวดล้อมรอบๆ ตัวเราได้นั่นเอง นี่มันสุดยอดแล้วนี่คือมันยุคอนาคตแล้วจริงๆนะคะไม่ใช่แค่เพียงภาพยนตร์อีกต่อไป มันคือก้าวใหม่ของเทคโนโลยีเลย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ Project Astra เป็นเพียงตัวต้นแบบเท่านั้น และอยู่ในช่วงของการพัฒนาอยู่ แต่ไม่แน่นะคะภายใน 5 ปีหรือ 10 ปี เราอาจจะเห็น Project Astra มาเป็นผู้ช่วยของเราจริง ๆ ก็ได้อุ้ยต่อไปเราแทบจะไม่ต้องจ้างใครมาเป็นผู้ช่วยเลย AI ทำงานได้หมดเลยค่ะ ไฮไลท์ที่ 4 นะคะ Gemini บน Android ที่จะเตรียมอัปเดตทั้งหมดภายในปี 2024 เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจมาก ๆ ก็ว่าได้นะคะ ในตอนนี้นะคะมีทั้งหมด 5 ฟีเจอร์ใหม่ที่เผยออกมาก่อนแล้ว อันแรกเรียกว่า Circle to Search หลาย ๆ คนคุ้นอยู่แล้ว เพราะมันเป็นอันเดียวกันที่อยู่ใน Samsung ที่จะช่วยเราเนี่ยแค่วงกลมหน้าจอนะคะ หรือรูปภาพเนี่ยก็จะสามารถหาคำตอบมาให้เราได้แล้ว รอบนี้เขาอัปเกรดนะ ให้ช่วยทำการบ้าน แก้โจทย์คณิตศาสตร์ฟิสิกส์สามารถตอบได้หมดเลยอะสามารถตอบคำถามได้ลึกขึ้นด้วยนะคะ แน่นอนว่าฟีเจอร์นี้นะจะขยายไปยังสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆนะที่ไม่ใช่แค่ตระกูล Galaxy หรือ Pixel เท่านั้นด้วยค่ะ โอ้โห ทำไมตอนเราเรียนหนังสือไม่มีตัวช่วยแบบนี้นะ ต่อมาค่ะ Gemini on Android เพิ่มความสามารถของ Context Aware รับรู้บริบทแวดล้อมได้นะคะ สามารถวิเคราะห์สรุปข้อมูล สรุปวิดีโอใน Youtube ได้เลย รวมถึงนะคะ สรุปเนื้อหาจากไฟล์เอกสาร PDF ทำได้หมดเลย ซึ่งฟีเจอร์นี้นะคะ ยังไม่ได้มีการอัปเดตเข้ามา แต่คาดว่าจะมีการอัปเดตเร็วๆนี้ เอ๊ะ ฟีเจอร์นี้ไม่เอาได้ไหมคะ <laughs> งั้นคนก็ดูคลิปแจนไม่จบสิ ขอ pause ก่อนได้ไหมคะ Google ต่อมาค่ะ Gemini Nano with Multi Modality นะคะ ฟีเจอร์นี้เนี่ยจะใช้ AI ประมวลผลบนอุปกรณ์ มาทำความเข้าใจข้อมูลทางภาพ ข้อความและเสียง ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน แต่น่าเสียดายอย่างที่แจนบอกไปว่าฟีเจอร์ตอนนี้นะ สามารถใช้ได้แค่ Google Pixel เท่านั้น คนที่ไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟน Pixel ก็อาจจะต้องใช้เป็น Google Search ทั่วๆไปก่อนที่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ อีกอันนึงนะคะ Talk Back Talk Back เป็นฟีเจอร์การช่วยเหลือสำหรับผู้พิการทางสายตา หรือว่าคนสายตาเลือนลางนั่นเอง โดย AI เนี่ยมันจะมาช่วยอธิบายลักษณะสิ่งที่อยู่บนหน้าจอให้เราฟังหมดเลย ซึ่งอัปเดตมากับ Gemini Nano with Multimodality นะคะ ก็น่าเสียดายที่ต้องบอกว่าก็ตอนนี้ก็ใช้ได้กับ Google Pixel เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาคือ Scam Detection Alert นะคะ ฟีเจอร์นี้จะสามารถตรวจจับมิจฉาชีพด้วย AI ที่จะสามารถวิเคราะห์บทสนทนาบนสมาร์ทโฟนนะ โดยมันจะฟังบทสนทนาที่เราคุยกับมิจฉาชีพ โดยจะตรวจจับคำที่เข้าข่ายสุ่มเสี่ยง เช่น เจ้าหน้าที่ธนาคาร โอนเงิน เมื่อเขาพบบทสนทนาที่น่าสงสัยนะคะ เขาก็จะแจ้งเตือนให้เราทราบทันทีเลย แจนบอกเลยว่าตอนที่แจนได้รู้ฟีเจอร์นี้นะ อยากให้มันมีอัปเดตตอนนี้เลย เพราะว่าเป็นฟีเจอร์ที่แบบ เพราะว่าเราเจออยู่ทุกวันใช่ไหมถ้าสมมติว่าแบบเขาอัปเดตอัพขั้นแบบ skill เขามันดีขึ้นเรื่อยๆ บางทีเราก็หลงกล ถ้า AI ช่วยได้เนี่ยมันก็อาจจะเตือนเราได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ก็น่าเสียดายอีกเหมือนกัน เพราะว่าฟีเจอร์นี้นะคะ ก็ยังใช้ได้แค่ Google Pixel เท่านั้นนะคะ เหมือนกับอีก 2 ฟีเจอร์ที่พูดมา เฮ้ยสงสัยเราต้องมีแล้วมั้ง Google Pixel เนี่ย แต่แจนก็ยังเชื่อนะคะว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์อะไรแบบนี้ออกมาให้ทุกคนที่ใช้งาน Android นะคะหรือว่า Google ต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้โดยไม่มีข้อจำกัดก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ มาต่อกันที่ไฮไลท์ที่ 5 กันดีกว่านะคะ รอบนี้ค่ะ Google เขาได้มีการพัฒนา Google Workspace อันนี้เนี่ยเราใช้กันประจำอยู่แล้ว เขาเอา Gemini 1.5 Pro นะคะมาช่วยในการทำงานตั้งแต่ Google Doc Google Sheet แล้วก็ Google Slide ค่ะ อย่างใน Gmail นะคะมันจะมาช่วยเราค้นหาอีเมลให้แบบง่ายขึ้นนั่นเอง สมมตินะเราสั่งว่าสรุปอีเมลทั้งหมดจากองค์กรให้หน่อยอย่างในงานใช่ป่ะเขาก็จะโชว์ให้เลยว่า AI นะคะสรุปเนื้อหาจากอีเมลทั้งหมดที่โรงเรียนส่งมา มันวิเคราะห์ได้หมดเลยนะคะ ทั้งเนื้อหาไฟล์ต่างๆที่เขาแนบมากับอีเมล สามารถสรุปวิดีโอการประชุมให้ด้วยนะ ที่มีความยาวมากกว่า 1 ชั่วโมงก็ทำได้ รวมทั้งนะคะ ช่วยเขียนอีเมลตอบกลับได้อย่างเหมาะสมเลยก็ว่าได้นะคะโอ้โหเรียกว่าอำนวยความสะดวกแก่คนที่ใช้งาน Google Workspace สุดๆเลยล่ะค่ะ อย่างแจนเองนะที่ต้องเช็คอีเมลเช็คข้อมูลต่างๆ ที่แบบน้องๆส่งเข้ามาแบบเยอะมากๆนะ ตัวนี้ถ้ามี AI เข้ามาถือว่า เป็นผู้ช่วยส่วนตัวได้เลย มันก็จะร่นระยะเวลาในการทำงานได้อีกเยอะเลยล่ะค่ะ ข้อสุดท้ายไฮไลท์ที่ 6 ค่ะ Google เขาได้เปิดตัวอันหนึ่งนะ ชื่อว่า Veo ค่ะ เป็นโปรแกรมสร้างวิดีโอ AI ของ Google ที่นำมาชนกับ Sora ค่ะของ OpenAI ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะ Google เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถสร้างวิดีโอเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 1080p ความยาวเกิน 1 นาทีได้เลย ที่ผ่านมา Google เขาก็มีการทดสอบโปรแกรมนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ ทั้งเชิญผู้สร้างภาพยนตร์มาทดสอบ มันก็เลยทำให้แบบฉลาดขึ้นถึงขนาดเข้าใจศัพท์เฉพาะด้านภาพยนตร์ ภาพมุมสูง ภาพทางอากาศหรือแบบ time lapse นะคะทำให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ แถมวิดีโอที่เขาเอาให้มานะคะ ก็จะมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นอกจากวิดีโอแล้วนะคะ Google เขายังมีบริการ Music AI Sandbox ที่เป็นโปรแกรมสร้างเพลง และเปิดให้เหล่าครีเอเตอร์นะคะใช้งานได้แล้วด้วยเหมือนกันนะ แต่ที่แจนรู้สึกว่า Google เนี่ยเขาใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยมากๆ ก็คือเรื่องอะไรรู้ไหมคะ ทุกอันนะสื่อต่างๆที่ถูก AI สร้างขึ้นมาหรือว่าสร้างโดย AI เนี่ยเขาจะใส่ลายน้ำมาให้รู้เลยว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ AI สร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงหรือวิดีโอทั้งหมด จะมีลายน้ำบอกทั้งหมดเลยค่ะ ดังนั้นคุณจะรู้เลยว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ AI สร้างขึ้นมา ไม่ใช่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง หรือเป็นสิ่งที่ถ่ายขึ้นจริงนะคะ ขอปิดด้วยไฮไลท์อันนึงละกัน ถือว่าเป็นของแถมแจนแอบสนใจเหมือนกันนะคะ เรียกว่า Notebook LM เป็นแอปจดโน้ตนะคะที่ใช้ AI ในการช่วยจดสรุปเอกสารต่างๆ มันสามารถตอบคำถามนะคะ หรือร่างเนื้อหาจากเอกสารนั้นๆเนี่ยได้หมดเลย เรียกว่าเป็นเลขาคนหนึ่งเลยก็ว่าได้เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ที่เปิดตัวในงาน Google I/O เมื่อปี 2023 ใช่ไหมคะ ตอนนี้ Notebook LM เนี่ยเขามีการอัปเดตและรันด้วย Gemini 1.5 Pro ทำให้สามารถพูดโต้ตอบกลับเราได้แล้วนะคะ แต่น่าเสียดายเช่นกันที่เจ้าตัว Notebook LM เนี่ยยังสามารถใช้ได้ในอเมริกาอยู่ประเทศอื่นนะคะ ก็ต้องรอกันต่อไปในอนาคต ตอนที่เขาโชว์ให้บนเวทีเนี่ยมันเจ๋งมากๆเลยนะ สมมตินะ เราต้องอ่าน textbook หนึ่งเล่มใช่ไหมคะมันอ่านมันน่าเบื่อเนี่ย เราสามารถ turn textbook นั้นนะเป็นบทสนทนาที่เขาจะเหมือนแบบเป็นคนสองคนคุยกันได้ด้วยอะ
Yeah, can you give my son Jimmy a basketball example?
Hey, Jimmy! That's a fantastic idea. Basketball is actually a great way to visualize force and motion. Let's break it down.
Okay, so first, imagine a basketball just sitting there on the court.
แล้วเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในนั้นเป็นหนึ่งคนในการพูดคุย แล้วถามคำถามได้เหมือนกัน มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยสนุกขึ้น เรียกว่าอะไรอ่ะ มันทำให้มาเติมเต็มในสิ่งที่มนุษย์อาจจะยังทำไม่ได้ หรือว่าช่วยให้ทุกอย่างมันง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยแหละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 6 ไฮไลท์บวกกับของแถมนิดนึงนะคะ ที่แจนสรุปมาให้จากงาน Google I/O 2024 แจนคิดว่าต่อไปนะ ถ้าโลกของเรามันเป็นแบบนี้คำว่าแบบโลกอนาคตมันไม่ได้อยู่ไกลแล้วอะทุกอย่างมันแค่เอื้อมมือมันอยู่ในโลกปัจจุบันหมดแล้วนะคะ ส่วนตัวแจนเนี่ยแจนเชื่อว่าหลายคนอะจะมีความกังวลรู้สึกว่า AI จะมาแทนมนุษย์หรือเปล่า ส่วนตัวแจนจะรู้สึกว่ายุคนี้นะ AI เข้ามาช่วยให้เราทำงานทุกอย่างได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สิ่งที่น่ากลัวคือคุณมากกว่า คนเราเนี่ยต้องเรียนรู้ให้เท่าทัน tools ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน ถ้าเรายิ่งเรียนรู้รู้จักการใช้เครื่องมือต่างๆ มากขึ้นเท่าไหร่นะคะ คุณก็จะสามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น งานคุณจะเสร็จไวขึ้นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้คลิปเกี่ยวกับ AI นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แจแล้วก็ทีมงาน ceemeagain ด้วยนะคะ ถ้าใครมีอะไรแนะนำเกี่ยวกับ AI คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ